เบาหวานกับความดันลดแล้วพี่น้องมาหันกินยาแล้วบัดทีนี้หายใจบ่ทันครับเต้นหลายๆนะครับบัดทีนี้ต้องต้องไปใส่เครื่องช่วยหายใจพี่น้องเดี๋ยววันนี้อันดับแรกเขาต้องเติมน้ำก่อน อันนี้เขาเอิ้นว่าเครื่อง Cpap นะครับอ่าเป็นเครื่องช่วยหายใจพี่น้องครับ เติมน้ำเข้าไปครับเพื่อความชุ่มชื้นครับ มันจะมีขนาดให้เติมครับอ่าปกติเครื่องนี้ราคา สามหมื่นสี่พัน บาทพี่น้อง ผมซื้อตอนนั้น สองหมื่นเก้าพัน อาจารย์บอกว่าซื้อได้ในราคาโปรโมชั่น ที่นี่เขาก็เอาน้ำใส่ในระดับเป็นหนึ่ง สอง สามครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีปัญหาเรื่องนอนกรนครับแล้วก็หยุดหายใจขณะหลับพี่น้องครับ ต้องได้ใส่เครื่องนี้นะครับ ที่นี่เครื่องใส่ง่ายครับพี่น้องเติมน้ำแล้วเอาใส่น้ำทั้งสี่ครับ ที่นี่ก็จะมีหน้ากากให้เขาครับ แล้วก็จะมีสายท่อท่อส่งอากาศท่อลม อันนี้จะเป็นเครื่องอัตโนมัติพี่น้อง ที่นี่เขาก็สามารถที่สิประกอบใส่ได้เลยครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่นอนกรนนะครับ แล้วก็หยุดหายใจขณะหลับ ปกติหมูหันอ้วนครับวันนี้นอนกรนดูพี่น้องนะครับ แล้วก็หยุดหายใจขณะหลับนี่ สัปดาห์หนึ่งเป็นวันสามสี่เทื่อแล้วครับปัจจุบันอาจารย์เพิ่นก็เลยให้อ่าไปทดสอบเบิ่งทดสอบเขาเรียกว่าอ่า sleep test นะพี่น้องครับเพิ่นบอกว่าหมูหันหยุดหายใจขณะหลับหลายเทื่อแล้วก็มีออกซิเจนอยู่ในเลือดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะหลับพี่น้องครับต่ำสุดครับ ก็เลยถือว่าเป็นถ้าผมบ่รักษาผมมีโอกาสไหลตายพี่น้องครับ ที่นี่เวลานอนเขาก็ต้องใส่นอนพี่น้องนะครับ นี่นะครับการมื้อนี้นะครับ ให้พี่น้องคนที่มีความเสี่ยงนะครับก็ไปหาหมอได้พี่น้องเด้อครับ ไปคลินิกนอนกรนนะครับก็สิสามารถรักษาได้พี่น้อง แล้วก็หลังจากที่ใส่แล้วนะครับเขาก็อ่าปรับกระชับเบิ่งมันสามารถปรับปรับระดับได้พี่น้องครับนี่ มีหม่องปรับเทิงข้างเทิงข้างล่างครับ แล้วก็เปิดนี่ได้สำหรับวันนี้รับฟันนี้พี่น้องสวัสดีครับ